คำทำนายตัวตนคนเกิดวันที่สิบเอ็ด คนเกิดวันที่สิบเอ็ดเป็นคนมีน้ำใสใจจริง ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองเสมอ เป็นคนทำอะไรทำจริง มีความเข้มแข็งภายนอกแต่อ่อนโยนภายใน เป็นคนใจดี จริงใจ ไม่ชอบเล่ห์เหลี่ยม แต่รู้เท่าทันคน ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบตัวเองได้ง่ายๆ เป็นคนใจกว้าง พึ่งพาได้ มีความขยันและใจสู้ สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน มักจะสร้างตัวขึ้นมาด้วยความสามารถน้ำพักน้ำแรงตัวเองมากกว่า ไม่ชอบพึ่งพาใครมากนัก ไม่ชอบติดค้างหนี้บุญคุณใคร แต่ถ้าเวลาใครทำดีด้วย คุณก็จะไม่ลืม และจะหาโอกาสตอบแทนคืนบุญคุณนั้นในทางใดทางหนึ่งเสมอ คนวันที่สิบเอ็ดเป็นคนที่มีความดื้อรั้นในตัวเองสูง บทไม่ยอมคนขึ้นมา ใครก็เอาไม่ลง คุณจะต้องทำให้ได้ ไปให้ถึงในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เป็นคนขี้น้อยใจง่าย เก็บซ่อนอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง ปากตรงกับใจ แต่มีคารมคมคายและวาทศิลป์ที่ดี สามารถเอาไปใช้ในทางที่ดีหรือทางที่ร้ายก็ได้ อาจจะเอาแต่ใจไปบ้างในบางครั้ง แต่ก็เป็นคนมีเสน่ห์ที่ทำให้คนมักจะโกรธเกลียดไม่ลง คนเกิดวันนี้เวลาจะเอ่ยปากชื่นชมใครนั้นไม่ง่ายนัก ต้องทำถูกใจหรือทำดีจริงๆ คุณถึงจะเอ่ยปากชื่นชม คุณจะไม่ชอบการประจบประแจง ไม่ชอบเลียแข้งเลียขา คุณชอบดูคนที่การกระทำมากกว่า คนวันนี้เป็นคนช่างสังเกต มีความละเอียดอ่อน ไม่ชอบตัดสินอะไรง่ายๆ มักดูออกว่าใครพูดจริงใจหรือเยินยอ แต่ก็มีบ้างที่คุณจะแอบหลงตัวเองหน่อยๆ และคุณรู้ตัวว่าสมควรได้รับคำชื่นชมนั้น เพราะคุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับทุกเรื่อง ความสำเร็จที่คนเห็นคือผลตอบแทนจากความเพียรของคุณ และคนอาจจะนึกหมั่นไส้คุณบ้าง ว่าคุณดูหยิ่งๆและเอาใจยาก ดวงชะตาของคนวันนี้มักจะถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกใส่ความจากศัตรูหรือคนที่แอบอยู่ข้างหลังคุณได้ คนเกิดวันที่สิบเอ็ดเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ภายนอกจะดูซื่อๆ ซื่อแต่ไม่โง่ รักความยุติธรรม มีศักดิ์ศรี เชื่อมั่นในตัวเองสูง เชื่อใจหรือไว้ใจคนยาก เป็นคนชอบวิเคราะห์และมีเหตุมีผล เวลาคิดหรือทำสิ่งใด ในเรื่องที่สำคัญหรือเรื่องใหญ่จะไม่ค่อยผิดพลาด แต่มักจะไปพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดูไม่สลักสำคัญ แต่บางทีจุดเล็กๆนี้อาจนำมาซึ่งความผิดพลาดใหญ่หลวงก็เป็นได้ เวลาคุณได้ตัดสินใจทำสิ่งใดคุณก็มักจะปักใจไม่สนเสียงทัดทานของคนรอบข้าง ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลดีหรือผลร้ายให้กับคุณได้ ประสบการณ์จะค่อยๆหล่อหลอมคุณให้ละเอียดลึกซึ้ง กว่าดาบจะคมก็ต้องผ่านการตีผ่านความร้อนมานับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกัน คนวันที่สิบเอ็ดจะไม่ชอบการรอคอย มักเป็นคนทำอะไรรวดเร็วส่วนใหญ่จะชอบตรงต่อเวลาเว้นเสียแต่ว่าสิ่งนั้นมันคุ้มค่ามันควรค่าแก่การรอคอยของคุณคุณก็จะยอมอดทนรอมันได้ ถ้าใครมีเพื่อนวันนี้เวลามีนัดหมายกันแล้วก็ขอให้ตรงต่อเวลาจะดีที่สุดเพราะคนเกิดวันที่สิบเอ็ด เป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเอง มีความละเอียดรอบคอบมักมีกฎเกณฑ์หรือตรรกะชีวิตเยอะเป็นคนชอบความสมบูรณ์แบบทุกอย่างจะต้องออกมาดีที่สุด เป็นคนมีกฎในการใช้ชีวิตและมักจะคิดมากคิดเยอะ บางครั้งคิดคิดมากเกินไปจนอาจทำให้คุณไม่กล้าลงมือทำหรือตัดสินใจแบบเด็ดขาดเพราะว่ากลัวความผิดพลาดเป็นคนคาดหวังสูงไม่ชอบความเสี่ยงหรือมัวแต่คิดอยู่นั่นเลยไม่ได้ลงมือทำและอาจพลาดโอกาสดีๆหลายคราวในชีวิต แต่ในความรอบคอบการคิดหลายชั้นก็นับว่าเป็นข้อดีอยู่ มันทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้ออกมาแบบไม่ผิดพลาด เนียบ นะหรือผิดน้อยมีความสมบูรณ์แบบ กว่าชีวิตของคนวันนี้จะประสบความสำเร็จก็ต้องผ่านอุปสรรคใหญ่ๆหลายครั้งหลายคราว ลักษณะภายนอกคนวันนี้เป็นคนหน้าตาดีหรือมีเสน่ห์ทั้งต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันคุณเป็นคนเคร่งขรึมอาจจะไม่ค่อยยิ้มแย้มแต่เวลายิ้มทีโลกเปลี่ยนเป็นสดใส เป็นคนดูเย็นๆใจดี ดูภูมิฐานและน่าเชื่อถือ คุณมีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่พิถีพิถันใส่ใจ และอาจจะดูจุกจิกจู้จี้ไปบ้างในบางครั้งเป็นคนชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการชัดเจนกับความรู้สึก อาจจะไม่ค่อยนุ่มนวลไม่ชอบอ้อมค้อมทำอะไรตรงไปตรงมาแต่หากจะต้องสวมบทอ่อนโยนคุณก็สามารถทำได้ คนวันนี้มีหลากหลายบุคลิกที่แอบซ่อนเอาไว้ในตัวเอง ตัวตนคุณเป็นอย่างหนึ่ง คุณอาจแสดงอีกแบบหนึ่งออกมาก็ได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ถ้าหากมีใครทำให้คนวันนี้เกลียดชังก็อาจจะถูกคุณวางแผนจัดหนักเอาคืน แบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ คุณไม่ชอบให้ใครมาข่มเหงและจะหมายหัวเอาไว้ แน่นอนว่าคุณไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นทำไปเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้นคุณชอบให้บทเรียนกับคนและบอกให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่จะถูกเล่นงานได้ง่ายๆ แต่โดยปกตินิสัยคนนี้จะชอบเจรจามากกว่าไม่ชอบสร้างศัตรูชอบสร้างสันติไม่รุกรานใครก่อนแต่ก็มีคติที่ว่านิ่งให้เป็น เย็นให้พอ รอเอาคืน คนวันที่สิบเอ็ดนั้นจริงๆมีความเป็นศิลปินอยู่ลึกๆสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาจากตัวตนหรือมีจินตนาการที่โลดแล่นโดดเด่น ภายนอกที่ดูแข็งๆแต่กลับซ่อนอารมณ์ที่อ่อนไหวละเมียดละไมเอาไว้ คุณเป็นคนช่างคิดช่างฝันถ้าไปทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดการติดต่อการเจรจาได้ก็ดีหรืออาจจะมีความสามารถที่หลากหลายเกี่ยวกับพวกอาหารการกินด้วยก็ได้ไปเป็นเชฟเป็นแม่ครัวหรือไปเอาดีทางด้านเกี่ยวกับพวกร้านอาหารการกิน หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ถ้าคนวันนี้ได้ทำก็สามารถทำออกมาดีอย่างที่คาดไม่ถึงเลย ในด้านชีวิตรักของคนวันที่สิบเอ็ด ด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์บุคลิกดีจึงมีคนเข้ามารักมาชอบได้ไม่ยากแต่การที่คนวันนี้จะรักใครสักคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคุณเป็นคนช่างเลือกหรือเป็นคนที่อาจจะมีตัวเลือกเยอะเลยก็ได้มีสเปคสูงถ้าไม่ดีไม่ตรงใจก็สู้อยู่คนเดียวไปเลยดีกว่าเป็นคนรักคนยากชอบความมั่นคงในชีวิต จะหาคนที่ใช่ไปเรื่อยๆหรืออาจจะอยู่เป็นโสดอยู่กับงานจนไม่มีเวลาให้กับความรักเลยก็ได้ หรือคุณอาจจะมีตัวเลือก ในการคบในการคุยหลายคนและอาจจะตัดสินใจไม่ได้คนนั้นก็รักคนนี้ก็รู้สึกดีก็เลยอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน แต่ถ้าหากคุณได้พบคนที่ใช่หรือคนที่ตรงใจ คนวันที่สิบเอ็ดจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อคนรักมีความมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย ดูแลเอาใจใส่และไม่ค่อยมีปัญหามาก เป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่ชอบเรื่องนอกใจ มักให้เกียรติคนรักของตัวเองแต่คุณจะไม่ค่อยหวานหรือโรแมนติกมากนัก เป็นคนเรียบง่ายต่อความรู้สึก และคิดมาก หึงเก่งหวงเก่ง จนไปถึงขั้นชอบจับผิดคนรักโดยไม่รู้ตัวเวลาคนรักจะไปที่ไหนจะทำอะไรก็อาจจะต้องมีตามเช็คหรือต้องคอยบอกคอยรายงานคุณก่อนก็ได้ คุณเป็นคนรักแรงเกลียดแรงอาจจะบ่นเก่งจุกจิกบ้างบางเวลาเลยจะหาคนที่รักหรือเข้าใจคุณจริงๆค่อนข้างยาก ถ้าไม่เท่าทันกันจริงๆก็อาจจะอยู่กันได้ไม่นาน ในด้านสุขภาพคนเกิดวันที่สิบเอ็ด ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องกระเพาะลำไส้พวกอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนปวดหลังปวดเอวโรคเครียดหรือไมเกรนไม่ควรตึงกับชีวิตมากเกินไปมันผ่อนคลายร่างกายจิตใจจะดี การเสริมดวงของคนวันนี้บูชาพระปางประธานพร หมั่นสวดมนต์ใช้คำพูดสร้างกุศลชักชวนคนทำบุญ ถ้าจะค้าขายก็ให้ซื่อสัตย์สุจริต ดวงคุณไม่ค่อยเหมาะกับพวกงานสีเทางานผิดกฎหมายมากนัก เรียกว่าไม่ถูกโฉลก และถ้าทำไป ในระยะยาวอาจจะส่งผลให้ดวงคุณตกหรือแย่ลงได้ หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆ ทำอาหารถวายพระ ตั้งโรงทานก็ได้ อยู่ในศีลในธรรมและชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นมีความสุข